สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้นะขอเกริ่นก่อนเลยค่ะว่าดูแล้วจะมีความอิจฉาคู่พระนางอยู่นิดๆมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นเยอะมาก พร้อมๆกับเราต้องตามไปเอาใจช่วยทั้งสองคนค่ะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นน่ะไปให้ได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเต็มตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ ราชินีนักเจรจาของผม โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยอู๋จิ่นเหยียนค่ะ ประกบคู่กับหลินเกินซิน หรือว่าองค์ชาย สิบสี่ นะคะ จากซีรีส์สุดตราตรึงประทับใจอย่างปูปู้จิงซิน รวมด้วยอู๋ฉีหลงองค์ชาย สี่ ของเราค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเซี่ยเฉียน นางเอกของเรานั่นเอง สาวสวยนักเจรจาต่อรองเจ้าของบริษัท Bird or Not ผู้ที่มีคติประจำใจในอาชีพนะคะว่านักเจรจาคืออาชีพที่จ่ายเงินน้อยที่สุด เพื่อทำเรื่องที่ยากที่สุดนั่นเอง ที่ขณะนี้นั้นบริษัทประสบกับปัญหาเรื่องการเงินเป็นอย่างมากค่ะและโชคก็เข้าข้างเมื่อมีผู้ว่าจ้างอย่างนิ้งเหมิง สาวน้อยน่ารักว่าจ้างให้นางเอกของเรานั้นทำการจองห้องจัดเลี้ยงโรงแรมฉางเซิงเพื่อจัดงานแต่งงาน ฟังดูก็แค่จองห้องจัดเลี้ยงแม้ทุกคน เรื่องราวก็ดูไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนนะคะ แต่ว่า มันกลับมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นหน่อยนึงค่ะทุกคนที่ทำให้นางเอกของเรานั้นไม่อยากที่จะข้องเกี่ยวกับโรงแรมฉางเซิงอีกต่อไปก็คือหนึ่ง นางเอกของเราเคยจัดงานมั่นที่นี่ แต่คู่มั่นดันเทงานมั่นไปซะดื้อๆนะคะ และยังถูกเซิ่งเจ๋อหนิงนะคะ ผู้จัดการโรงแรมสุดหล่อ มัดนิ่งขี้เล่น พระเอกของเรานั่นเองเข้าใจผิดว่าทำสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้นนะคะ ก็เลยแบบเซ็งแล้วเซ็งอีกไม่อยากจะไปโรงแรมนี้แล้วและก็เซ็งต่อเนื่องเมื่อในคืนก่อนหน้านี้นะคะ ยืนหลบฝนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ค่ะ พระเอกของเราได้ยื่นมือเข้ามาช่วยปกป้องนางเอกนะคะ จากการถูกรถสาดน้ำใส่แบบยืนอยู่ริมฟุตบาทอะไรเงี้ยทุกคนเพื่อนๆน่าจะพอนึกภาพออกใช่ไหมคะวันฝนตกรถแล่นมา แล้วถ้าเกิดแบบว่าน้ำสาดจะเปียกขนาดไหน แต่ทว่าการช่วยเหลือ ในครั้งนี้ของพระเอกของเรานั้นเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ เมื่อเซิ่งเจ๋อหนิงพระเอกของเราบังเอิญจุมพิษ นางเอกไปอย่างไม่ตั้งใจแล้วก็คือแบบว่าหนีไปแบบดื้อๆตีมึนเดินไปเลย เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนการที่จะไปเจรจาต่อรองห้องจัดเลี้ยงที่โรงแรมฉางเซิงอีกเนี่ยเซี่ยเฉียนของเราค่ะ ก็ไม่อยากไปเลย เพราะว่าต้องไปคุยแค่กับผู้จัดการเซิงพระเอกของเราเท่านั้นคนเดียวค่ะ ถึงจะได้ห้องจัดเลี้ยงมา มันอะไรกันนักกันหนากับโรงแรมนี้เนี่ย ซึ่งเรื่องราวก็ยังไม่จบค่ะ เมื่อนางเอกได้พบว่าคู่หมั้นของหนิงเหมิงคนที่มาจ้างที่จะให้ไปจองห้องจัดเลี้ยงค่ะ ก็คือแฟนเก่า ที่เทงานมั่นหนีไปนั่นเอง พร้อมๆกับแท้จริงแล้วที่ห้องจัดเลี้ยงจองยากเย็นเหลือเกินก็เพราะพระเอกผู้จัดการเซิงคือพี่ชายแท้ๆของหนิงเหมิงที่คัดค้านงานแต่งงานนี้มาโดยตลอดนะคะแล้วก็บังเอิญว่าพระเอกได้ไปรู้ความจริงอีกว่านางเอกกับคู่หมั้นของน้องนั้นคือแฟนเก่ากันเพราะฉะนั้นข้อตกลงห้องจัดเลี้ยงก็คือถูกยกเลิกแบบถาวรค่ะทุกคนจองไม่ได้จองไม่ได้อย่างเด็ดขาดโดนแบนไปเลยค่ะใดๆก็คือพระเอกของเรานั้น ไปได้ยินเรื่องราวในอดีตของนางเอกตอนที่ตัวเองปลอมตัวเป็นคนสวนด้วยค่ะทุกคนและไอ้การปลอมตัวนี้แหละที่ทำให้ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ทำให้พระนางของเราอะเหมือนแบบเกิดความเห็นใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเกิดเป็นฉากประทับใจฉากฟินๆฉากนี้ประทับใจมากแล้วก็ฮาด้วยอยากให้ทุกคนตามไปดูฉากนี้ด้วยกันค่ะและเมื่อการจองห้องจัดเลี้ยงไม่สำเร็จ เรื่องราวของทั้งสองคนพระนางของเราก็น่าจะจบลงใช่ไหมทุกคนแต่เปล่าเลยค่ะผู้จัดการเซิงนะคะและเซี่ยเฉียนในของเราก็ยังต้องติดต่อกันอยู่ดีเพราะว่ามันมีเรื่องราวของข้อตกลงการเจรจาที่เกี่ยวพันกันอยู่ก่อนหน้านี้ลากยาวไปอีกหลายเรื่องมากๆและด้วยฝีมือการเจรจาของนางเอกของเรานั้นที่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะกดไลค์ให้เลยก็สร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการเซิงพระเอกของเราไม่น้อย จนอยากจะจ้างให้เป็นพนักงานประจำที่โรงแรมกันเลยทีเดียว และจากการร่วมทำงานด้วยกันบ่อยครั้งนั้นนะคะคือมันมีเหตุผลให้ได้ทำด้วยกันนะทุกคนแบบเกิดความใกล้ชิดกันจนเริ่มรู้ใจและได้เรียนรู้กันความฮาและความฟินก็มาเลยค่ะทุกคนอยากให้ไปดูมันมีความนุบนิบ วางแผนกันไปเรื่อยแบบ มีความเริ่มหวั่นไหวแล้วไงมันก็แบบโอ๊ยดูแล้วก็จะมีความแบบอ้ายอ้าย ดูแล้วก็ ฟินค่ะกรี๊ดเลยอยากให้ไปดูค่ะ ก็คือสนิทไม่สนิทไม่รู้อะทุกคนความสัมพันธ์ทั้งคู่ก็แบบดีมาก ดีมากจนผู้จัดการเซิร์นะคะยอมแกล้งเป็นแฟนค่ะหลอกแม่ของนางเอกนะแล้วแบบ ก็เริ่มค่อยๆก่อตัวค่ะจากแฟนหลอกๆกลายเป็นแฟนจริงๆมันเกิดจากเรื่องราวที่แบบว่านางเอกอะสงสารเซิ่งเจ๋อหนิงค่ะที่ภายหลังอะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการโรงแรมไม่มีที่ให้ไปไงนางเอกก็เลยให้พระเอกมาอยู่บ้านตัวเองเรื่องราวมันก็เลยแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรเลยเถิดนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความเลยเถิดที่ดีกับใจค่ะละมุนฟินมีฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กอีกเยอะมากและเหตุผลค่ะทุกคนทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมพระเอกเซิ่งเจ๋อหนิงของเราอ่ะต้องออกจากโรงแรมมันเป็นโรงแรมของพระเอกของเรานะ มันเกิดขึ้นจากรองผู้จัดการใหญ่ฉินเฮ่อป๋อค่ะที่เป็นดั่งพี่ชายนะที่เซิ่งเจ๋อหนิงไว้ใจมาตลอดค่ะวางแผนร่วมมือกับกลุ่มทุนลี่เหอเอาโรงแรมฉางเซิ่งไปซะงั้น ทีนี้พระเอกของเราจะทำยังไงต่อไปล่ะ ยังไง เพื่อนๆก็ตามไปเอาใจช่วยผู้จัดการเซิ่งเจ๋อหนิงของเราต่อด้วยนะคะสู้ๆค่ะท่านผู้จัดการเซิ่ง ใดๆก็คือบทสนุกมีความลุ้นมีความฟินมีความตลกดูเพลินค่ะแนะนำให้ไปดูเลยนะถ้าใครกำลังมองหาซีรีส์ที่แบบโรแมนติกหวานหมดขึ้นนะดูเพลินๆแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ พระนางเคมีก็คือเข้ากันดีมากมีความเข้าอกเข้าใจกันตลอดดูแล้วฟินเพลินมากน่ารักมากร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยเหลือกันในการแก้ทุกปัญหาที่เข้ามาจริงๆค่ะเพราะว่าปัญหาเข้ามาตลอดเลยเพราะว่าพระเอกเจอมรสุมใหญ่ไงเรื่องโรงแรมอยู่ตลอดค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คือไม่สั่นคลอนเลยดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจนะคะพระเอกก็คือดีกับใจมากเหมาะกับบทผู้จัดการโรงแรมมีความแบบดูดีมากทุกคนดูสุขุมดูเนียบพร้อมๆกับความขี้เล่นเป็นกันเองส่วนนางเอกของเรานั้นก็เจรจาต่อรองเก่งมากขายเก่งดีลเก่งหาเหตุผลช่วยเก่งช่วยพระเอกคิดหาหนทางแก้ไขปัญหาตลอดเลยนะแบบเพราะมันมีคนวางแผนใส่ร้ายตลอดไงก็ต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเรื่องราวของรองผู้จัดการนะคะ ฉินป๋อของเรากับฟู่ซงซวงเพื่อนร่วมงานของนางเอกเนี่ยก็คือแบบว่าต้องลุ้นมากอะว่าจะแบบยังไงหลังจากพบว่ามันมีการหักหลังกันเกิดขึ้นจะหาทางคืนดีกันได้ไหมอันนี้ก็แอบลุ้นอยู่ค่ะเพื่อนๆก็ต้องตามไปเอาใจช่วยกันต่อด้วยนะคะรวมถึงคู่น้องสาวนะคะที่ก็ลุ้นมากเหมือนกันชีวิตคู่ที่แบบต้องช่วยกันประคับประคองให้ผ่านไปให้ได้นะเนื่องจากว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นหลายอย่างมากมายพร้อมเรื่องราวในอดีตของเฮ่อจือเจี้ยนนะคะ อดีตคู่มั่นนางเอกนั่นแหละที่พยายามปิดซ่อนเอาไว้อะคือแบบมีเรื่องอะไรอยู่กันแน่และที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะคือเลขาผู้ควบตำแหน่งคนขับรถควบตำแหน่งที่ปรึกษาเรื่องหัวใจอันอันชายผู้รู้งานตลกมากทุกคนจังหวะเวลาเข้าขากับผู้จัดการเซิงพระเอกก็คือโบ๊ะบ๊ะมากตลกมากไม่รู้ใครเป็นผู้จัดการใครเป็นแบบ เลขาไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าใครเป็นลูกน้องตลกจริงๆเวลาสองคนนี้เข้าคู่กันและมู่เสี่ยวเหยียนนะคะหนุ่มหล่อรุ่นน้องผู้มีใจให้กับเซี่ยเฉียนนางเอกของเรานั่นเอง และตัวละครนะคะมือชงอันดับหนึ่งของเรื่องนี้นั้นก็คือคุณแม่ของเซี่ยเฉียนหรือว่าคุณแม่ของนางเอกนะที่แบบว่าช่วยลูกเขยเต็มที่เลยนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกตัวเองทุกอย่างคือแบบคุณแม่พร้อมรับลูกเขยผู้จัดการเซิงคนนี้เต็มที่เลย ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนต้องตามไปเอาใจช่วยกันต่อด้วยนะว่า เซิ่งหนิงของเราอ่ะจะนำโรงแรมกลับมาได้หรือไม่เซี่ยเฉียนนะคะจะใช้ความสามารถในการเจรจาของเธอช่วยเซิ่งเจ๋อหนิงอย่างไรตามไปลุ้นและเอาใจช่วยกันต่อได้ในราชินีนักเจรจาของผมอย่าลืมตามไปรับชมกันต่อด้วยนะคะ